สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มาอยู่กันในเกมอ่า Pokemon Unite นะครับวันนี้ผมจะพามาเล่นเก็คโคงะนะครับผมก็ เก็คโคงะเนี่ยมันได้ buff มานะครับในส่วนของ Unite Move นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของ Unite Move ครับถ้าดาวกระจายน้ำยักษ์เนี่ย เดิมทีเนี่ยมันมี cooldown เนี่ยอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยหกสิบสามวินาทีนะครับตอนนี้มาลดลงเหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบสี่วินาทีแล้วก็สามารถใช้อ่า Unite Move ได้อีกครั้งหนึ่งเท่ากับลดประมาณ อ่า ลดลงกว่าเดิมประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราใช้ Unite Move ได้เร็วขึ้นนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับ โอเคผมก็เลือกตัวทันนะครับ ก็สายที่จะเล่นนะครับก็จะเป็น สายดาวกระจายน้ำนะครับสายดาวกระจายน้ำแล้วก็อย่างที่บอกครับ Unite Move ครับ ก็ใช้เร็วขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะจากเดิม หนึ่งร้อยหกสิบสาม วินาทีนะครับ ก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วินาทีก็สามารถใช้ Unite Move ได้แล้วนะครับส่วนไอเทมถือเนี่ยผมใช้เป็น Muscle Band Buddy Barrier แล้วก็ตัวขยายสัญญาณพลังงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม โอ้โห Attacker สี่ตัวนะครับ โอ้โหมีคาบิคอนเป็น Defender ตัวหนึ่งนะฮะ จัดไปนะครับผม เดี๋ยว ลงล่างเนี่ยเอ้าลืมเลือกเลนนะครับเวรกรรม อ่ะโอเคไปกับดีลอนดอน ไม่ไปไปยังมีมีริวครับ โอเคเอ้ารู้งานนะไม่ได้ริวนะไปเล่นตัวหน้าครับเอ้ย ไปครับ ลืมปรับ ระยะในการโจมตี โอเค ที่ครับ โหเลเวลเก้าหนึ่งกว่าจะได้ใช้ Unite แต่ว่าดาวกระจายน้ำก็แรงอยู่แล้วครับ ไปครับอาบุเนะ โดนครับ มาดิมาดิ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ โอเค ยอดเยี่ยม อ้าว อีวาพาเลสร่างจิ๋ว สมชัยออกไปครับเอ้ยฟึบอืม ออกจากพื้นที่ขับขันก่อน ฟืบได้เลือดมาฟืบได้เลือดมา สองร้อยหน่วยนั่นแน่แอบเหรอแอบด้วยสิ ฟืบ เฮ้ยอยู่โดนแล้วเวรกรรม เฮ้ยงานเข้าแล้ว เดี๋ยวเบอร์รี่ก่อนครับแป๊บนึง สวยครับ เหมือนจะมีเกงโคงะมาช่วยเอ้ยไม่ใช่เหมือนจะมีลอนดอนมาช่วยครับ ทำไมเขาเปลี่ยนร่างแล้วยังไม่เปลี่ยนนาทีวะ เฮ้ย ได้ไงเนี่ยได้ไงเนี่ย โหโดนเลยครับ เอาดิเอาดิ เฮ้ยเปลี่ยนร่างทันทีดิ บั๊กปะเนี่ย โอเคมาแล้วครับ เฮ้ย แม่งแอบอยู่ในพุ่มไม้ นี่เราก็อยู่ในนี้แหละเราอยู่ในนี้แหละเราจะออกไปทำไมล่ะ เราจะออกไปทำไมล่ะครับเราจะออกไปทำไมเราจะออกไปทำไม เราไม่ต้องออกเราไม่ต้องออก เราไม่ต้องออกครับเฮ้ยโอ้โหเราไม่ต้องออกโดนเลยครับอ้าวอ๋อ เรียบร้อยครับเอาไม่อยู่หรอกดูท่าละ สวัสดีเลนบนเนี่ย จริงๆเราต้องเล่นเลนบนนะเออเมื่อกี้ลืมนะฮะลืมกดเลือกก่อน โอเค เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ ท่าดาวกระจายน้ำเนี่ย โอเคป้อมแตกไปหนึ่งนะครับ เอาละครับนี่ครับได้เวลาเก็บโรตอมนะครับผมสวยงามเยี่ยมยอด ลุมไป สวยงามไปแล้วครับ ให้ โรตอมดังก่อนแล้วกัน เปิดก่อนครับเปิดก่อนครับ อ่าคุมโซนแล้วครับคุมโซนแล้วครับ ร้อยนะร้อยนะ เรียบร้อย โอ้โห ชุดกันสบายใจ โอ้โหสุดยอด โดนครับไม่รอดครับบอกแค่นี้ เฮ้ยโดนโดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว เวรกรรมโดนไขฝันไปแล้วโดนไขฝัน ทันไหม โอ้โหได้อยู่ครับเกือบโดน เขมือบฝัน โอเคครับ เฮ้ยโอ้โหมาจากไหนวะ โอ้โห มันมาเล่นโอ้โหแล้วคาร์บิคอนก็ไม่ได้ช่วยเลย โอ้โหเรียบร้อยครับป้อมจะแตกแล้ว อย่าปล่อยให้อีวาพาเลสชุด ไปช่วยก่อนข้างบน โอ้โหนกกระดาษไปแล้วครับหนึ่ง เอาดิเอาดิก็ลองดูก็ลองดู ลองดูนี่มันป้อมนะเว้ยนี่มันป้อมนะเว้ยอย่ามั่วอย่ามั่วครับ ไม่ไงโดนไปดิไม่ไงครับไม่ไงล่ะไม่ไงล่ะ ขออยู่ในมุกมันแรงนะครับ แล้วก็ได้ใช้ไวด้วย ไปครับ โคตรแรงเลยอยู่ในมุก อ้าวเพื่อนมาวะ เพื่อนมาเพื่อนมา อืมดีครับ เฮ้ยโอ้โหโดนตรงสไนเปอร์สวยครับไปครับ หนีไปมันหนีไม่หนีก็หนีไปไหนแล้วครับหนีไปไหนแล้วครับ หนีไปไหนละเพื่อนฝูง อย่าเพิ่งหนีเลยครับอย่าเพิ่งหนีเพิ่งหนี เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยโอ้โห โคตรชุลมุนเลยเมื่อกี้ เอาละครับ เฮ้ยโอ้โหเดินสวนกันเฉย เอาละครับสูสีอยู่ เราต้องไปช่วยเพื่อนฝูงอะไรอะไร ไล่ร้อยมาทำอะไรแถวนี้มาทำอะไรแถวนี้ มาทำอะไรแถวนี้ครับผม เดี๋ยวลงป้อมล่างนะครับป้อมบนไม่มีแล้ว สวยครับไปครับลงล่างแล้ว โอ้ยแม่งเก็บเต่าได้เป็นกรรม อ่าฉันรู้นายจะไปชูใช่ไหมล่ะ โดนเลยครับนี่ครับนี่ครับอย่ายุ่งกับผม อย่ายุ่งกับผม ไอ้เฮ้ยงานเข้าแล้วอือหือ กี่พัน รอช่วยเอ้ยโอ้โหงานเข้าแล้วโอ้โห มีเสือป่าจระเข้ ไม่เป็นไร โอ้โหนกกระดาษชูได้ยี่สิบสองครับ เรายังชูไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โหแม่งมีแต่แอคเกอร์ไง โอ้โหบานะข้างบนแล้วครับโดนแล้วครับบานะ โอ้โห เอาไปจนได้บานะ รีบเลยรีบเลยครับ ช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยเร็ว เร็วเร็วสิบสิบเก้าวิ ก่อนที่ ไอ้จะเกิดเร็ว ดีครับเออยังได้บ้าง สวยครับมาเลย มาเลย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  เอาละทันเดอร์มาแล้ว
The final stretch.
สวยครับ ข้างล่างได้ก่อนเว้ย มา โอ้โหชูโคตรช้าทันไหมเนี่ย ทันเว้ย แตกไปป้อม ดาวกระจายน้ำดาวกระจายน้ำโอ้โหแล้วเก็บแล้วเก็บทันเดอร์ได้ด้วยนะครับ โอ้โหไปแล้วครับวิ่งไปหาป้อมก่อนนะอันดับแรก วิ่งไปหาป้อมก่อนเลยครับ สวยงาม แตกไปสอง เกมนี้น่าจะชนะไม่ยากครับ สวยงามครับเละเทะครับ โอ้โหเละเทะครับ เละเทะเละเทะ เละครับเละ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  เรียบร้อยครับไม่มีใครก็ดังเลยครับ เรียบร้อยจัดไปอีก ยืนดังอยู่แถวๆนั้นแหละ แปดคะแนนครับ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เรียบร้อยครับผม ทันไหมอ่ะ เฮ้ยโอ้โหแม่งดักรอ <laughs> นิสัย ก็ได้แค่นั้นนะครับทำอะไรไม่ได้ อ่ะเรามาลุ้นกันเถอะว่า ชนะหรือเปล่า โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย เขาเรียกว่าลุมกินโตครับ มาโอเค ได้อยู่นะใช้อยู่ในมุกได้บ่อยและแรงด้วยนะครับ สำหรับเก็คโคงะนะฮะเดี๋ยวดู damage กันนะครับ อือหือขัดลอยครับ โอ้โหสองร้อยยี่สิบสี่นะครับ สุดยอดเล่นดีทุกคนนะครับอันนี้ขอชมเลยครับถึงก็จะเป็น attacker ด้วยกันหมดนะ มีใครไทยเถื่อนที่สุดอือหือเราก็เถื่อนพอ พอๆกับดิลันดอนนะเนี่ย แต่ยังถือว่าทำ damage ได้น้อยอยู่นะอ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนเลยกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกด like กด share นะฮะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นแรงใจกันครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผมทิวเกมสวัสดีครับ